เฮ้ยข้างหน้ายืนกันสี่คนเห็นป่ะห้าคนแล้วนะขึ้นรถก่อนเร็วถอยกลับมา
ไหนวะ โอ้วะ
ถอยกลับมาเร็วขึ้นรถขึ้นรถเฮ้ยมันได้ยินแล้วอย่าวิ่งดิ ถอยเร็วมันมาแล้ว
อืมไป
ยิงมัน
จัดไป ป้างเปี้ยง
เดี๋ยวไปลงรถ โอ้โหลั่นลั่น
ไอ้เหี้ยไม่โดนด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูอยู่บนรถไอ้สัตว์
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกมันตามไม่ทันหรอกเนี่ยจะให้มาลงร้านนี้นี่มีร้านปืนอยู่ตรงนี้เห็นป่ะซ้ายข้างหลัง ยิงมันยิงให้หมด
อะไร
เฮ้ยมันโดดไปนู่นแล้ว เอาเฮ้ยเฮ้ย โดดขึ้นมาโดดขึ้นมาบนรถโดดขึ้นมาบนรถ
ไอ้เหี้ยมันเยอะวะ
โดดขึ้นมาบนรถ
ยิ่งดึกยิ่งเยอะ
ไปเร็วโดดขึ้นมาบนรถ
เห็นแล้ว
ไปแล้ว
ไปกันเดี๋ยวไปกันเดี๋ยวไปกัน
วิ่งเข้าบ้านฉอยวิ่งเข้าบ้าน ไอ้ฉอยตายแน่เลยว่ะ
เอาเหี้ย เออจะตายเลี้ยว
เยอะว่ะเยอะ
ไอ้ซันแม่งลั่น
โอ้เยอะ เอ้ยตายเลย
ซันแม่งลั่น
กูเข้ากันแล้วรีบไปเหี้ย
ซันแม่งลั่นดูดิมาเพียบเลย
จัดเด้อ